สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะขอต้อนรับสู่รายการ Face Channel วันนี้เราผมก็จะไม่ได้มา Crash Game ฮะวันนี้ผมก็จะมาทำตามสัญญานะฮะที่เขาครบ ห้าร้อย Subscribe นะฮะโอเค ภาพก็อาจภาพก็อาจจะกากหน่อยนะฮะแต่ Full เอช ดี นะ ผมจะลองทำแบบเป็นหนังดูนะฮะก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดใครมองไม่ชัดนะฮะ ก็ขออภัยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยนะก็เนื่องจากผมได้ไปบอกในคลิปล่าสุดว่าถ้าเกิดคลิปเกินเจ็ดไลค์แล้ว Subscribe เกินห้าร้อยนะครับผมก็จะถ่ายห้อง ของผมตัวเองนะครับ ทำไมรู้สึกเสียงตัวเองแปลกแปลกไปเนี่ยเออ เออฮัลโหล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 ฮะฮะ มันเป็นอย่างนี้นี่เองไม่ใช่ละโอเคนะก็มาถ่ายห้องนะอันนี้ก็เป็นมุมห้องนะครับ มันมันมุมไม่มุมฮะนี่ครับมุมห้อง โอ้โห อ่านะฮะ ซูมนะฮะอ่ามุมห้องนะฮะซูมซูมครับ โอเคอันนี้ก็เป็นประตูนะฮะอันนี้ก็เป็นลูกเหล็กเอาไว้ กับไอ้นี่นะครับ บอกบอกรายละเอียดนะครับอันนี้ก็เป็นรีโมทแอร์อ่าเป็นปลั๊กไฟฮะอย่าอย่าปิดนะฮะจะเปิดไฟ นี่ก็เป็นอ่าสารพัดกล่องนะครับ นี่ สารพัดกล่องก็มี อะไรต่างๆนานานะครับ กระเป๋าตังค์นะครับมีเงินอยู่ในนี้อันนี้บัตร บัตรนักเรียนอันนี้หูฟังนะครับ แว่นเลแบนของปลอมนะครับ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้รวยขนาดซื้อของแท้ไปทุกสักทุกอย่าง ที่ชาร์จสายฮะของ ของ ซัมแซมซุงนะฮะของแซมซุง ครับ อ่า ที่ในหลวงเอาไว้นะครับ ปรัชญาเศรษฐกิจ พอเพียงตามพระราชบัญญัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ เออคลิปนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับท่านครับ กรรมเกี่ยวกับห้องโอ้แล้วมาถ่ายอะไรเนี่ยเออ โอเคต่อกันนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นเออสารพัดหนังสือนะฮะก็อย่าไปรู้ก็มีอะคูเลเล่นะครับ อ่าใครอยากให้ผมเล่นเพลงอะไรก็บอกได้นะฮะ ลิงก์ข้างเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลิงก์ เอ่อไอเนี่ยคอมเมนต์ได้เลยนะฮะมีเพลงสองเพลงที่ที่ผมจะเล่นได้ก็คือไกลแค่ไหนคือใกล้กับภูมิแพ้กรุงเทพนะครับ นี่ก็เป็นหมวกสีนะฮะอันนี้ใบ ใบอะไรเนี่ย อันนี้มันคือใบอะไร โอ้ใบ ใบคะแนนข้อสอบนะครับโอ้ได้สิบหกคะแนนนะ ผมก็ชื่อนายวาสินรัตนะนะครับเรียกวาสินก็ได้แต่ว่าเรียกผมว่าฮีโร่นี่แหละโอเคจะได้ดูดีนะก็อันนี้ก็เป็นกล่องนะฮะกล่องใส่เออก็เป็นกล่องมันคงไม่ใช่รถหรอกนะฮะมีล้อนี่เออมันน่าจะเป็นรถนะฮะทุยไม่ใช่ นี่เป็นตู้เสื้อผ้านั่นก็เป็นกล่องมีกระเป๋านะฮะอันนี้กล่องของลำโพงอันนั้นเลนเลนโนโวนะครับ อ่านี่ก็เป็นตรงนี้ก็จะเป็นเตียงของผมนะครับ โอเคข้างหลังที่ผมยืนมันก็จะเป็นคอมนะฮะ ผมก็ อันนี้อันนี้อยากจะบอกว่าจับฉลากได้มานะครับอันนี้ ก็ประมาณผมอยู่ประมาณปสองนะฮะตอนนี้อยู่มสี่แล้ว โอเค <laughs> โอ้ มัน เออ ผม ผมก็ยังคิดเลยฮะ ก็ ไอ ไอเนี่ย จับฉลากได้มา นะฮะ ตั้งแต่ ไม่ใช่ปสองอะ ปสามนี่แหละ สามหรือสองนี่แหละ แต่รู้แค่ว่ามันนาน โอเค เราลองก้มมาใต้นี้ดูนะครับ อื้อหือ มันมืดซะเหลือเกิน เรามาดูครับว่ามันจะมีอะไร คลิปนี้ไม่ใช่คลิปผีนะครับ ไม่ต้องกลัว นะครับ นี่คืออะไร โอ้ อันนี้คือ Samsung นะครับ อ๋อ จอคอม ไป อันนี้ก็จะมี เอ่อ ต้องถ่ายให้ละเอียดนะฮะ ในการถ่ายคลิป โอ้โห เก่าพอสมควรนะฮะ เก่าแล้วอ่ะ เป็นกล่องเก็บหนังสือนะฮะ มันมีหนังสืออะไร โอ้ เนกิมะ น่าจะดีเนี่ย โอเคนะฮะ ต่อไปก็ดูมุมโต๊ะทำงานฮะ อ่า แสงอาจจะจ้าเกินไปหน่อยนะครับ นี่ก็เก้าอี้นะ กีตาร์นะฮะ เอ่อ ไม่ต้องบอกให้เล่นนะครับ เล่นไม่ค่อยเป็น อ่า พัดลมเจ้าเก่านะที่จะเห็นกันในมุมนี้นะครับ คุณก็มักจะเห็นผมในมุมนี้นะครับ เป็น อ๋อ โทษนิ้ว มันเป็นมุมประจำ อุ้ย ลื่น ก็มาดูคอมกันเถอะ โอเค รู้สึกแสงไฟมันจะสว่างเกินใช่ไหมโอเค ปรับแป๊บนึง เออ อยู่ไหนไปเน็ต โอ้ย โอเคนะฮะ ก็ ก็มาดูกันนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นคอมสุดรักนะฮะ มีชื่อว่า อุ้ย ไฟดูด ไม่ได้มีชื่อว่าอุ้ยนะ มีชื่อว่า Genius นะ อ่า Genius ก็แปลว่าอัจฉริยะนะ มิสเตอร์ Genius นะ นายอัจฉริยะนะครับ โอ้ สุดยอดมากของเครื่องนี้นะ มี ตรงนี้มีพัดลมฮะ แต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเสียงดังเกินต่อจาก power supply โดยตรงนะครับ พูดเร็วไปหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสายของไมโครโฟนนะ ที่เอาไว้พูดกันนะครับ เห็นว่ามันลอย คือปกติมันสูงแค่นี้ ใช่ไหม เออ แต่เนื่องจาก แต่เนื่องจากอะไรวะ แต่เนื่องจากผมพูด แต่มันไม่ถึง ผมก็เลย ถึงเลยวะนะครับ ลำโพงนะครับ เผื่อใคร เผื่อใครอยากรู้สเปคนะครับ ก็บอกไปเลยฮะ แรมแปดนะครับ เอ่อ Intel ไอ ห้า รหัส สี่สี่สี่ศูนย์ การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดหกศูนย์ นะครับ เฮ้ย ใจเย็น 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 จอดับ โอเค อันนี้ก็เป็นอะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นนะครับ ที่คุณจะเห็นผมว่าผมถ่ายเว็บแคมแล้วมันสว่าง มันอย่างนี้ครับ โอ้โห มันจ้าซะเหลือเกินจากหลอดไฟซีนอน อ่า ก็จะได้เห็นชัดกันกว่าเดิมนะ โอ้โห โง่กันอยู่ตั้งนานนะครับ โอเค งั้นเรามานั่งกัน อ่า นี่ก็เป็นมุมสวยๆของผมนะฮะ โอเค เราลองมา อันนี้ฮะ ก็เป็นมุมของผมนะครับ อ่า เราลองมาไล่ดูนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ อันนี้ก็เป็น อุ้ย ไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นมุมของการ์ดจอนะครับ เอ่อ ซี พี ยู fan นะฮะ อะไรต่างๆนะครับ เป็นเมาส์ Razer DeathAdder สองพันสิบสาม นะแผ่นคีย์บอร์ดนะ ขนาดยาวพอสมควรนะ โอเค เรามาดูกันว่าผมถ่าย ไม่ใช่ถ่าย ถ่ายตอนกี่ทุ่ม ไม่โฟกัสอีก โอเค น่าจะเห็นกันแล้วล่ะเออเพราะว่าอันนี้มันเป็นตอนกลางคืนฮะเลยถ่ายไม่ชัด แล้วก็ไม่ได้ใช้กล้องมือถือ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้กล้องไอ้เนี่ย เอ่อที่เป็นนักร้องไม่ใช่คนละกล้องนะฮะ ไม่ใช่ ไม่ไม่ได้มีกล้องแบบกล้องถ่ายอะไรแบบนั้นนะ นี่เป็นคีย์บอร์ดฮะผมเป็นคนชอบคีย์บอร์ดแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดซื้อคีย์บอร์ดแบบเสียงดังๆมากลัวว่ามันจะเข้าไมค์นะฮะแล้ว อาจจะมีคนรำคาญได้นะ เราก็อันนี้ก็เป็น Xbox นะฮะที่ติดสติกเกอร์นะครับ ไม่ใช่ของ Razer แต่ติดของสติกเกอร์ Razer นะครับ นี่ก็เป็นที่ปรับ volume ความดังของลำโพงอีตัวนี้กับอีตัวนู้นนะครับ Apple นะครับ Razer Kingston HyperX Gigabyte Ultra อะไรวะ Ultra Durable Intel Inside Intel Inside ไอ ห้า นะครับ หูฟัง นะฮะผมใช้คุ้มมากฮะคุ้มคุ้มขนาดไหนฮะอีสายนี้ขาดนะฮะ ก็ ดูตัวต่อมาได้ไหมเนี่ย มันมันขาดหายไปแล้วนะครับ ศูนย์ไปแล้วนะครับนี่ ขาดโอ้โหยับหมดนะครับ เป็นคนเป็นผู้ใช้ที่ดีดีมากเลยนะฮะในการใช้นะครับ อ่านี่ อ่าอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ก็นี่ครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะท่านผู้ชมทุกคนนะ นี่ก็ประมาณห้องของผมโอเคเราผมจะลองถ่ายจากมุมกว้างดูนะครับ อืมแอร์ หลอดไฟ โอเคนะก็ประมาณนี้เกี่ยวกับห้องของผมถ้าใครไม่ชอบก็ขออภัยนะครับเพราะคลิปนี้เป็น คลิปขอบคุณนะครับก็เอาเป็นว่าก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะมีอะไรก็คอมเมนต์นะฮะหรือว่าอยากให้ผมเล่นอากูเลเล่ก็คอมเมนต์เลยฮะเพลงนะฮะสองเพลงนะฮะไกลแค่ไหนคือใกล้กับภูมิแพ้กรุงเทพนะครับ ก็อาจจะ อาจจะห่วยแตกนะครับเพราะว่าผมก็ร้องเพลงไม่ค่อยเก่งแล้วเล่นอากูเลเล่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ก็เป็นว่าก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยมีอะไรก็คอมเมนต์นะฮะหรือไปถามกันใน Facebook นะพูดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย โอเคนะก็ท้ายคลิปนะผมก็จะเอ้ยไม่เอาดีกว่านะก็ขอขอบคุณที่รับชมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้